สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เกือบเริ่มแล้วนะคะ เทศกาล งานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะ มหกรรมอันยิ่งใหญ่ทั่วไประดับโลกนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปชมป้ายและบรรยากาศในหน้างานกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะมหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศแล้วก็พาไปเที่ยว ในหน้างานกันนะคะ ไปเลยค่ะ มหัศจรรย์งานช้างแฟร์สุรินทร์ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็น ประตูด้านทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะไป สนามช้างนะคะ มีป้าย มีป้ายบอกแนะนำทางนะคะดูสิถ้ามาอยู่ถนนนี้ก็จะประตูนี้จะเป็น ฝั่งทิศเหนือ นะคะ ในงาน ช้างแฟร์ก็จะมีคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะเดี๋ยวเราจะให้ชมกัน สิบเจ็ด ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะคะ เอ้ย สิบหก ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ สิบเจ็ด มหาหิง สิบแปด น้ำแข็งทิพวรรณนะคะ สิบเก้า เนสกาแฟ ศรีนคร ยี่สิบ แอลกอฮอล์นะคะ ยี่สิบเอ็ด คาราบาวนะคะ ยี่สิบสอง พบกับ แฟนคลับมนแคนแก่นคูนนะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกา สุรินทร์สารินนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านแฟนฟินแลนด์นะคะ ยี่สิบห้า ก็เป็น ยี่สิบหก วงกันก็อย่าพลาดนะคะ แฟนคลับพี่มนแคนแก่นคูน ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ มา เกาะติดขอบเวทีกันได้เลยนะคะกับ พี่มนแคนแก่นคูนแล้วก็แพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็อย่าพลาดชมนะคะ นี่ก็จะเป็นทางห้างห้างร้านนะคะ ก็จัดแล้วจัดเกือบเต็มหมดแล้วนะคะ นี่ ก็จะจองเป็นล็อกๆเต็มหมดแล้วฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ อันนี้คือประตูทางทิศเหนือนะคะอาจจะเป็นประตู แรกหรือเปล่าเขาจะเรียกประตูแรกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือ ป้ายเราจะไปสนามช้างนะคะก็จะไปแยกหน้านะคะ เอฟ ซี แล้วก็สนามบินสุรินทร์ภักดีนะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกปีก็จะมีรถนะคะรถ รางมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าทททนะคะก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะคะจุดนี้นะคะ รถราง ก็จะมีมาข้ามสะพานแล้วก็มาจอดอยู่ตรงจุดนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะไปเลยค่ะ อันนี้หน้าททท สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ นี้ก็จะมีห้างร้านมาจัดเต็มแล้วนะคะฝั่งนี้นะคะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เราจอดรถแล้วเราจะเดินเข้าไปนะคะ บรรยากาศอันนี้ก็จะเป็น ขายเฟอร์นิเจอร์ พันไม้ก็จะมีหลายอย่างนะคะก็เตรียมวางแล้วนะคะ นี่ อลังการมากเลยนะคะ เป็น เอฟ ซี นะคะ ย้อนแสงนะคะ เอฟ ซี ฝั่งนี้ นะคะโน่นไปโน่น ยาวจนถึงสนามช้างเลยนะคะ จะเดินเอาเหรอนี่ตั้งใจจะเดินเหรอคะไกลมากเลยนะคะ ไปถึงกรมอุตุเลย อ่ะก็เหมือนเดิมนะคะ ข้างนอกก็จะเป็น จัดโซน เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ผลไม้เอ้ยต้นไม้พันไม้ก็จะอยู่ฝั่งข้างนอก อ่ะโอเคพร้อมนะคะอีกสามวันนะคะงานก็จะเริ่มแล้ว ห้างร้านอะไรก็จัดเต็มหมดแล้วนะคะจีจัดเต็มกว่าวันนั้นวันนั้นแอดมินมายังไม่เต็มนะคะห้างร้านค่ะ ค่ะ ให้ดู ก็จะเป็นร้านค้าจัดเต็มแล้วนะคะ ตอนเรามายังไม่เต็มนะคะ โน่นนะคะ อันนี้ก็จัดห้างร้านนะคะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน โอเค ไฟนะคะของจากไฟฟ้าก็จะมาติดตั้งไฟนะคะ หน่วยงานไฟนะคะก็มาติดตั้งไฟคืองานที่ไหนก็ตามไฟต้องมาก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะคะ งานช้าง ค่ะเพื่อนเราว่าเราจะเข้าไปข้างในแต่ว่าเรามาเจอตรงนี้สวยมากเลยเราเลยต้องหยุดถ่ายนะเพื่อนสี่นี่นะเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยงามนะคะเป็นกวางนะคะ สวยงามมากเลยสินะคะมีเต่าด้วยเต่ายักษ์ด้วยนะคะ ว้าว อันนี้เป็นเซรามิกเหรอคะ เซรามิกหรือไม้คะ ไม้เหรอคะ โอ้นี่นะคะเพื่อน มาจากลำปางนะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆสี่นี่อยู่ตรงมุมนี้นะคะชื่อร้านอะไรเนาะ
ร้านเจ๊บอยไม้แกะลำปาง
เจ๊บอยไม้แกะลำปางนะคะงานฝีมือมาจากจังหวัดลำปางนะคะเพื่อนๆโอ้สวยงามสวยงามจนแอดมินต้องต้องเดินเข้ามาถ่ายเลยนะคะ เอฟ ซี คือไม่ไม่อยากไม่อยากผ่านเลยไปนะคะเห็นไหมคะงานช้างงานช้างแบบต้องมีอะไรแบบยักษ์ยักษ์แล้วก็ช้างช้างเลยนะคะเพื่อนก็เข้ามาด้านในนะคะเพื่อนเกือบจะ ประตูประตูที่ อยู่ฝั่งถนนศรีนรงค์ก็จะเลยประตูหนึ่งมาแป๊บนึงแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วนะคะเป็นรูปปั้นช้าง ค่ะแล้ว ประตูสองนะคะ เขาจะนับประตูนั้นประตูแรกอันนี้ประตูสอง เลยประตูสองมานิดเดียวนะคะเพื่อนๆก็จะเจอแล้วนะคะว้าว เราเห็นแล้วต้องว้าวเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ย
เจอเต่าตัวใหญ่ใช่เลย
ใช่เต่าตัวสัญลักษณ์นะคะ
ช้างอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
จากคุณพ่อจ้างเลย
ค่ะใช่ก็มีหมดเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี คือไปไม่ได้ต้องหยุดไงหยุดถ่ายไง <laughs> ดึงดูดมากเลยนะคะจุดนี้โอ้ยมันมันมีมนต์ขลังมากเลยนะคะ เอฟ ซี เต่าจ๋า ทำไมหนูตัวใหญ่จัง ใครเนาะจะเป็นเจ้าของเต่ายักษ์ตัวนี้นะ นี่ สวยจริงๆนะคะมีกบด้วยกบกลางร่มก็มีว้าวเพื่อนๆโอ้ย เนี่ยยังไปไม่ได้มีกบกลางร่มด้วยแหน คุณน่ารักจังเลยค่ะคุณกบขา เนี่ยคุณกบเขากลางร่มด้วยนะคะเขากลัวฝนตกนะคะเพื่อนเขาตัวกลัวเปียกฝน <laughs> อุ้ยน่ารักมากเลยเพื่อน เอฟ ซี ว้า อ่ะโอเคอย่าลืมนะคะร้าน อยู่ประตูเลยประตูสองมาที่เดียวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศที่อื่นด้วยนะคะเพื่อนๆสี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลย ค่ะเพื่อนอันนี้ก็เป็นประตูที่สี่นะคะ อยู่ฝั่งทิศ ทิศใต้ หน้าสนามบินสุรินทร์ภักดีนะคะตรงเข้าไปก็จะเป็นสนามบินเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่า ทำไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะคือความยิ่งใหญ่อลังการของงานช้างสุรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นงานระดับโลกนะคะ อันนี้ก็จะคือแผงนะคะที่จะจัด ค้าขายนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนอันนี้ก็จะเป็นจัด บ้านนะคะ ทรงจีนนะคะ ก็จะเป็นของกลุ่ม วานิชชาวจีนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะตกแต่งได้สวยงามเลยนะคะได้สีเกือบเสร็จแล้วนะคะ ก็คงจะทันงานพอดีนะคะ วันนั้นเรามากำลังรื้ออยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนี้สวยมากแล้วนะคะสีสวยมากเลยนะคะ นี่ ช่างก็เล่นกันใหญ่เลยนะคะ ตอนเรามาวันนั้นยังรื้ออยู่เลยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูวันงานนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ก็จะจัดตามคุมซุ้มต่างๆนะคะ มีซุ้มประจำอำเภอ อันนี้ก็จะเป็นของ กาบเชิงพนมดงรักเขาศรีนรินทร์นะคะ ก็มาพัฒนากันแล้วนะคะ ก็จะจัดตามซุ้มกันแล้วนะคะหน่วยงาน ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงนะคะ บริเวณด้านหน้าด้วยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นบ้านโบราณของอำเภอบัวเชษฐ์อำเภอสังขะ โอ้โหตอนตอนเรามาวันนั้นยังไม่ได้ทาสีนะคะตอนนี้สวยมากเลย และที่เด่นที่สุดมีสถานีรถไฟด้วยนะคะพี่ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อ๋อ เห็นบ้านไม้โบราณนะคะ เห็นไหมคะ เรือนบ้านดุง กวยหรือกวยกุยหรือกวยหรือสวย นี่ คำว่านะคะ สวยงามนะคะเพื่อนอย่าลืมนะคะ มีสถานี ศาลประกรรม สถานีศรีขอรภูมินะคะ มีจำหน่ายตั๋วนะคะ ก็จำลองเป็นสถานีรถไฟ สวยงามนะคะเพื่อนก็ อย่าลืมนะคะ แวะมาชมกันได้เลยนี่ ก็ อีกสองสามวันก็คงเสร็จทันนะคะ มีท่าตูมสีขอชุมพลนะคะ กลางคืนก็จะมี รำนะคะ มีนางรำ ของกลุ่มนะคะนี่สวยงามจริงๆนะเพื่อนสี ถ้าเรามาเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาเก็บบรรยากาศสนามช้างนะคะ เราก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เราต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เราก็ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อน เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่นะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ในงานช้างแฟร์ให้ชมกันต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ